ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ บ่มีหยังหลายครับผมสิมาเก็บร้าน พาพี่น้องมาเบิงความยากลำบากของอาชีพขายผลไม้ริมทาง ว่ามันลำบากหรือมันสบาย มื้อนี้ลมครับโอ้ยลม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  เก็บของกลับบ้านกันเถอะ กำลังจะสามบ่ายสามเคืองครับ มื้อนี้ได้ พันเจ็ดร้อยบาท นะครับ ขายบดีเลยพี่น้อง อีกอย่างเฮ้าลงของมือแรกเฮ้ามาสานะครับ มาตั้งร้านกะ เกือบสิบโมงเลยก็สิตั้งร้านแล้ว สิบโมงเคืองแล้วนะครับ ได้พันเจ็ด แต่ว่าเขาลงทุนไป บ่หลายนะครับรอบนี้สี่พันห้ารวมน้ำมัน น้ำมันพันหนึ่งนะครับ ทีมงานพรมแดงเขา อยู่ธุรกันดารโพด เกือบติดฟังเล่าว ใส่น้ำมันหลายในจังน้อยนะครับ ใช้น้ำมันหนึ่งพันบาท แต่ว่าหนึ่งพันบาทนี่ก็คือ เขาต้องแลนมาขายของไปกลับหกสิบกิโลสามมือนะครับ เติมหนึ่งพันบาทไว้กะ น้ำมันแพงพร้อมนะ เติมหนึ่งพันบาทก็คือจบเลย ไม่ต้องเติมอีก ผมล่องขากล้องไม่พร้อมนะครับคลิปนี้ อันนี้เป็นแนวบังแดด ดี ไอ วาย เฮา นี่ครับ อุปกรณ์ใส่เท่าที่มีนี่แหละครับหาง่ายๆเฮาค่อยบ่ต้องลงทุนหลายนะครับ บ่ต้องไปซื้อโต๊ะหรูหรานะครับพี่น้องเอาเท่าที่เฮามีนี่แหละ ลงทุนให้หน่อยที่สุดนะครับลองขายเบิ่งก่อน ว่ามันเป็นจังได ขายดีหรือบ่ดี จักหยังเป็นหยังเนาะ สิเก็บจังไดก่อนบ้า เห็นบอกอุปกรณ์บังแดดผมกะ เท่าที่มีอีหลีตัวนี้ สมนี่สามารถ ถ้าเขาเอามานะครับ สภาพมันแบบคือของผมนี่ยังแข็งอยู่นะครับ นี่เนาะ เวลากล่องเดินบ่ล่ะ นี่นะครับ มันก็สิสามารถขายเข้ากำหนดสามมือมันก็สามารถอยู่ได้สบายเลยนะครับสามมือ อยู่ได้สบายเลยเด้อพี่น้อง ยังมีพี่น้องสงสัยว่า เก็บไว้จักมือกันแน่ แต่ผมบ่แนะนำให้เกินสามมือนะครับขายของ ริมทางริมถนนเท่านี้ เฮาว่าแม่นร้านผลไม้ร่วมประจำอำเภอนะครับ ประจำตลาดอำเภอ คันร้านผลไม้ร่วมที่เขาเจ้า อยู่ตลาดตลาดสดของอำเภอนะครับ เขาเจ้าจะบ่สนเรื่องว่าขายจักมือดอก ของเขาเจ้าทับถมกันไปเรื่อย อันใดเบิร์ดเขาเจ้าก็เติมมันนั่น นะครับกินกำไรไปเรื่อยๆ มันคนละสไตล์กับเฮานะครับถ้าเฮาอยากจับเงินนี่อยากจับกำไรนี่ ลองเอาสูตรผมไปใส่นะครับ ที่ได้จับกำไรดีกว่า กำหนดมือเลย นะครับ ว่าสิขายสองมือหรือสามมือจะเกินสามมือของเฮาสิเก่า ร้านเฮาต้องมีแต่ของสดใหม่ นะครับ ของเก่าก็ บ่มีประโยชน์นะครับ คือคันขายของบ่มีคุณภาพเนี่ยบ่มีประโยชน์เฮาสิจอด จอดโดนปานใดก็บ่เป็นประโยชน์ อันนี้เฮาแฮ่งจอดโดนนี่ลูกค้าแฮ่งรู้จักเฮาหลาย บอกปากต่อปากเพราะว่า รถที่จอดริมทางนะครับขายของสด เขาเจ้าไปรับมาใหม่ๆ เป็นไปได้ก็พยายามเว้าให้ลูกค้าฟังว่าเฮาไปรับของเอง ผมไปรับของเองครับ นะครับ ผู้ใดก็อยากกินของใหม่ของสดนะครับผู้ใดก็กินอยากกินหมากงามๆ มีลูกค้ามาเว้าให้ฟังอยู่ รถไปเล่ขายบักสม รถไปเล่ขายบักสมเราอยู่ในบ้านเขาเจ้าเอาบักสมเก่ามาขาย เก่าบ่เก่าก็จนได้ล้างน้ำขาย ซีเมนต์บักสมมันไล่ๆมนๆบักสมบ่ได้แวกนะครับ พ่อเพิ่นมาเห็นบักสมผมนะครับ ขายแพงอยู่สามโลร้อยเพราะว่าขายน้ำบานเขาเจ้า รถเล่เขาเจ้าขาย สี่โลร้อยห้าโลร้อย แต่ว่าซื้อไปแล้วกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันบ่แซ่บ มันจืด มันบ่เปรี้ยวอมหวานเนี่ยมันจืดจืด พี่ของแท้เฮา นี่ครับเรียบร้อย ก็เหลือแต่โฮมเนาะเหลือโฮมก็โต๊ะ นะครับ เอาครับต่อกันครับ อันนี้ไม่ไม่ไผ่บังโฮมเฮาเนาะ ไผ่บังโฮม เนี่ยพี่น้องตัวเล็กของผม มันจะเป็นขาตรงสินะครับบ่เป็นขาไขว่นะครับ ที่เคยเห็นตัวเล็กพับมันจะมีสองแบบสามแบบ เธอเธอ ขายส้มหน่อย โอเคครับ เรียบร้อย โอ้ทุลักทุเลขนาดเลย แต่บอกกันลม ว่างหันก็ได้เพิ่มอีกนะครับ สรุปแล้วเราได้สองพันนะครับมื้อนี้ ระหว่างเก็บร้านก็มีลูกค้ามาซื้อ สองคน ได้สองพันพอดี เกือบครึ่งหนึ่งนะครับ เขากำหนดสามมื้อ นะครับยอดสองพันกำลังพอดี สามวันก่อน ต้นทุนเขารวมน้ำมันแค่สี่พันหานะครับ มือที่สามเขาจะมาเก็บกำไรกัน กำไรจะอยู่ที่พันแปดร้อยนะครับ บวกลบ บวกนะบลบ พันแปดร้อย แล้วก็บวกอีกประมาณ สี่ร้อยบาทเพราะว่าสมเขาเหลือจากรอบที่แล้วนะครับเกือบลังหนึ่ง ก็จบคลิปนี้ไว้สำนี้ก่อนนะครับนี่ครับประมาณนี้ล่ะ นะครับพี่น้องอาชีพขาย ผลไม้ริมทางนะครับก็บ่ได้ยากลำบากอหย่างดอกนะครับ ชิวๆนายตัวเองนะครับผมกลับบ้านตั้งแต่ยังบ่สี่โมงแลงพู้นละมันหนาวนะครับหนาหนาว เฝ้าเมื่อเดี๋ยวอาบน้ำบ่ได้ นะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ